161 ตู้นี่แหละค่ะและเขาพบว่ามันไม่ได้มีแค่161 ตู้นะคะมันมีมากถึง 2,388 ตู้ที่ถูกกระจายมาฝากแช่ยังบริษัทห้องเย็นต่างๆแล้วก็ยังได้ข้อมูลจากพยานที่ให้การว่ามีผู้ที่รับดำเนินการเคลียร์ให้กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงและข้าราชการฝ่ายการเมืองด้วย จึงมาตรวจห้องเย็น2ห้องเพื่อขยายผลนำไปสู่การดำเนินคดีกับบุคคลที่อยู่เบื้องหลังอย่างแท้จริงนะคะขณะที่ทางพันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมหัวหน้าพนักงานสอบสวนก็บอกว่าเขามีการตรวจสอบแล้วก็มีพยานสำคัญหลายรายค่ะและพบว่ามีการนำเข้าตู้คอนเทนเนอร์ภายในบรรจุสินค้าแช่แข็งในพื้นที่นครปฐมราชบุรีสมุทรปราการและก็เพชรบุรีได้มีบริษัทที่ถูก DSI จับกุมดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้อย่างน้อย2บริษัทมีการส่งตู้คอนเทนเนอร์มาที่นครปฐมนี่แหละค่ะและเขาก็มีพยานหลักฐานมีการตรวจสอบเรื่องของเงินหมุนเวียนเส้นทางการเงินคือเหมือนกับว่าพอขยายผลเนี่ยแล้วก็พบว่ามันมีการกระจายไปยังห้องเย็นต่างๆในพื้นที่หลายๆจังหวัดอย่างที่กล่าวมาเนี่ยก็เลยดำเนินการในการตรวจสอบต่อไปแต่ก็หลังจากนี้ DSI ก็เตรียมที่มีการเปิดรายชื่อนักการเมืองที่จะมีส่วนพัวพันกับเรื่องของหมูเถื่อนด้วยค่ะ
เห็นบอกว่าน่าจะ